ทั้งหมดแถวตรง
เต้น
ตามระเบียบพัก
แฮท
พักเอามือไว้ข้างไหน หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
หัว
หัวไหล่ตูดทำไง
หัวตัว
ทำเมื่อกี้ ไหน หัวไหล่ตูดยังไงหัว ไหนหัว ไหนหัว
หัว ไหนเจ็ด
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
หนึ่ง
หัวไหล่ตูดไหม
หนึ่งหนึ่ง
หัวไหล่ตูดไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
ไหนเอาหัวไหล่ตูดใหม่อีกทีนึง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เยอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกกล้องไว้ชื่อพัด
เยอะฮัท
จะมาทำหัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดเลย
เฮ้ เฮ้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 
เอาเลยหัวไหล่ตูดก่อน
เฮ้เฮ้
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวจะดีกล้องแล้ว
หัว
ไหนไหล่อ่ะ
เอ๊ะ
เอาใหม่หัวไหล่ตูดหัว
หัวตูด
หัว
หัว
ไหล่
ไหล่
ตูด สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องด้วยนี่จุ๊บด้วย เก่งจัง